ว้า ฮะ หางหมู
หางหมู หางหมูย่าง มันก็เลยเปิดเอง <laughs> รายการตัวเองมันต้องเปิดเองนี่
เออ
เออ <laughs> เออตั้งกล้องไว้แล้วก็เปิด
รายการตัวเองก็เปิดเองไง อ้าวสวัสดีก่อน
อ่าสวัสดีครับนะ
สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับรายการอร่อยอันตรายครับนี่ท่าต้องมี <laughs> ก็ท่าเดิม
ตาเดิม
ได้ทีก็ดีขึ้นเลย <laughs> พูดไม่ออก วันนี้เราก็มาตามติดชีวิตคนปักเบ็ดครับ แต่เราลงคลิปไปแล้วรอบหนึ่งเราไม่ถ่ายแล้ว
อี พี สอง
อี พี สอง
อ่า
คือตอนนี้เรามาทำเมนูกินกันดีกว่า คือปลาไม่เน้น ไม่รู้จะได้หรือเปล่าอย่างเงี้ย <laughs> อ่าพี่ชัยเมนูนำเสนอครับผม
วันนี้เมนูนำเสนอ
หี
หางหมูย่าง
หูหูหมี
นั่นไม่ใช่หมู
อ๋อ
<laughs> อันนี้หางหมู
เอาหมูย่าง เอา
ปลาปลาไม่กินกินหางหมูแล้ววันนี้
ปลาไม่กิน เราได้มายังไงซื้อตลาด
หรือถ้าไม่ใช่ไปแอบลักตัดเขานะ
เฮ้ยครับ
เอาเอาวันวันนี้พี่อ้ำกลับมาด้วย
เออ
คุยมีอะไรคุยกับกล้องหน่อยไหมไม่มี เดี๋ยววันนี้ให้เชฟชัยครับเชฟสุรชัยแต่งงานแล้วครับสาวๆไม่ต้องมามองนะว่าแต่คนนี้เออ พวกมีคู่แล้ว
หมดสิทธิ์นะหมดสิทธิ์
นี่โสดโสดอยู่สามคนเลย
นี่เมียมาปักเบ็ดกัน
เออตีเวียฟังเบ็ด
อยู่ใกล้บางลีด้วย แต่แต่น่าจะปิดอยู่นะบางลีอะ
อ่ะ
อืม
โอ้ย
ปิดอยู่ไหม
ปิดอยู่นะ
เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวมันเรารู้ไงวะ เราก็ไม่รู้มันปิดไม่ปิดอะบางทีอะ ชุ่มคอชุ่มคอไปไปดูพี่ชัยเขาทำ ย่างหูหมี
แป๊บนึงแป๊บ
อืม
หาง
นึง
แป๊บนึงเออหางหมูอ้าวไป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 
หมู
ต่อต่อเลย อ่ะเดี๋ยวเชฟชัยเขาทำครับนี่ อันนี้หูหมีหางแรกครับผม เอาเอาเอา คนนี้สดสดจากเตาเลยนะครับเนี่ย
แหละ แหละลำบากโยนทิ้งเถอะ
เคยไม่มีอะไรกินนะครับตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับ
เริ่มแล้ว
นี่เริ่มแล้ว ทำให้ดีนะโห มันหากินไม่ใช่ไม่ทำไม่หากินก็ไม่เชิงไม่เชิงยากหรอก แต่มันทำมันทำกินลำบากไง
นี่ อันนี้ว่าค้าหมูกี่ตัว
อ่ะ
สี่ตัวเลยนะสี่ห้างเนี่ย
สี่หางก็สี่ตัวเลยครับ
เออกินเฉพาะห้างมันตัวทิ้ง
มันวิธีการนี่มันซับซ้อนมากนะไอ้ยางหางหมูเนี่ย มันมันทำกันไม่ได้ไม่ใช่ง่ายๆ อ่าเป็นไงฉโลมหน่อยฉโลมหน่อยก็มาเย็นตอนที่ไปซื้อหางหมูใช่ไหม อ่าพอออกมา เจอตำรวจกำลังเขียนใบสั่งเลย
นะ
ฮะริมถนนน่ะมันบอกถามว่าเขียนเขาสั่งเขาหาเลยครับ บอกว่าจอดรถในพื้นที่ห้ามจอด
อ่า
เออเราก็บอกเออแล้วแต่พี่เลยพี่มีอำนาจพี่ จะเขียนพี่ก็เขียนเลย มันก็หมั่นไส้เราเดินดูรอบรถเลยก็สั่งไปสั่งเขียนไปสั่งให้อีกใบหนึ่ง
เออ
อ่ะ โหเราก็บอกว่า เขียนไปสั่งให้เราอีกใบใช่ไหมเราก็ส่งให้เรา
เออ
เราบอกว่า ผมไม่รับ อ่ะมันก็มันก็ขึ้นเสียงทำไมคุณไม่รับ ก็ไม่ใช่รถผม
<laughs>
ที่ไหนมานะ
เอาเฮ้ยเฮ้ยลงมายังไง
ฟันฟัน
ไหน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 
อะไรหัวครับ
ขอด้วยถุงหน่อย
ไปหัวนะ
ไหน
เดี๋ยวครับ
โอ้เป็นคนเดียวเลยที่ได้ปลาเนี่ย
ก็พวกคุณยังไม่ได้ไปลากันเลย
คนอื่นเขาไม่ได้ปลาเลยครับ อ่า
ตัวดีไหม
ได้ตัวเป๊ะ
อืม
เนี่ย
ห่างด้วยลูกพี่ มันต้องใช้เทคนิคขั้นสูงในการย่างนะครับ จะมาย่างเยิ้งเลยคุณไม่เรียนไม่รู้มาย่างเลยมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
อืมทีมตัดอีกม้วน หนีบไหมหนีบ
เอามีดตรงนู้นนะ
เออครับโบ๊ะ
ว่ากระเด้งชิบหายหมด
นิ้วโป้
โอ
แหวว้
นิ้วโป้
โอ้
หมูมันเหนียววะ หรือมิดไม่คมวะ
คอตรงคอพอดี
หางมันเนี่ย
หมูแมงสักยัน หรอก
ครับผม ลุงนี้เอาเลี้ยงหมาเลย
อืมโอ้ยกูเสียวหน้ากูจังเลย อ่า
เดี๋ยวเด็กก็ต้องแบบให้แหละ
อ่าอ่าอ่า
กินก่อนนอนเรา
อันนี้ในเชฟอ้ามเขาจะ
ต้องมันก็มีเป็ดพะโล้มานะ
ปิ้งปลากินตวง
ผมชอบกินต้มยำแบบมันดูมัน
มาลงเบรกก็ต้องกินปลาใช่ไหมอ้าม
หอม
ใช่ครับ จากปลาช้อนต้องกินปลาช้อนนะ
อ่าตรงกัน
เออ
ก็เอา
เออไอ้นี่ฉลาด
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะชักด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 ัก
อ่ะ
เออ
ครับผมกินได้ครับผมเชฟชัยทำนะครับนี่เชฟอ้างผมผมปิ้งนะให้แค่ตัวหนึ่ง
มานายทุ่งต้องกินปลา
เผาเผาเผา อ่ามาในปลานี่หางหางหมูหูหมี
หมูมีนะมันที่หมู
ห่างหัก
เออ
หางหมูครับ
เอากินกินกินดีกว่า
เอากินเถอะ
เอากินปลานะกินนะกินนี่ก่อนก็ได้
นี่ห้าโมง
กินอะไรก่อนครับเอาปลา
หางหมูอ่ะ
เดี๋ยวผม
อ่ะ
ก่อนครับ
ขออนุญาตปลานะครับ
เอาเลย เร็วเร็วเร็ว
โอ้โห
พี่ชัยเอา
เอามือ
กินน้ำพริกเนี่ย
สดจัด
อร่อยอร่อย
งู
อืมสดจัดประหลัดบอกควันขึ้นกุนเลย
บอกเลยนะ
ร้อนนี่แหละเรื่องเรื่องอะ
อันนี้จิ้มผิดอะจิ้มให้เขาแล้ว ต้องใช้ครีมมากันแล้วครับ
น้ำพริกนี่มาโถ
น้ำจิ้มครับนี่ซีฟู้ด
อร่อยหมดทุกอย่างอะ
ใช่
ในทุ่งถ้าก็บอกว่าอร่อยนะกลับบ้านนอนไหม
ดูไงคนสุภาพเลยพออย่างเงี้ย
เรียบร้อยไง
จอนจอน
ไม่ใช่มองมองหาช้อน
ร้อน
ทำหนึ่งเบ้า
เอามา
เอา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 
โอ้พ่อมา
เอาโหปลาของมันมีเยอะแยะ
นะอยู่นี้ช้อนอยู่นี้มีมีเป๊ะ
ข้าวไหม
ข้ามี
โอ้โหไม่น่าจะรอดหรอกกู
ทำไม
ร้อน
ช้อนนี้
ไปบนลูกพี่เขาไม่ดูเลย
ร้อน
มันร้อนเนี่ยเพิ่งจะลงจากเตาเมื่อกี้
ร้อน
ดูดิ
ร้อนๆนะครับปลาสด
เอาเอา
แบบจุ
ใส่ใส่ครึ่งโล
อืม
ประมาณครึ่งโล
อืม
ครึ่งโลเลยเนี่ย
ตัวใหญ่ที่สุดในกระชังของผมเลยแล้ววันนี้
ใหญ่สุด
ไอ้อ้ำ
ธรรมดาได้แต่ป๊อกกระป๊อกกระป๊อก
ไอ้อ้ำไอ้อ้ำมันคัดตัวคัดตัวใหญ่มาแล้วมือดี
มือดีมือดี มือดีครับ
มันล้วงแล้ว
หาปลาอ่ะ
มันจับง่ายอ่ะ
มันก็มี แต่มันก็ได้ทุกวันแหละลงเพชรอะจะได้มากได้น้อย
อ่า อืม
แล้วแต่คน
เดี๋ยวเราก็จะ มาตามติดชีวิต วัยรุ่นตกปลาครับ
ลงเบ็ด
ปากเบ็ด
ถ้าตกปลาต้องอีกแบบหนึ่ง
อ่าปักเบ็ดปักเบ็ดก็คือเดี๋ยวเราหาเมนูมานั่งทำครับเราเปลี่ยนบรรยากาศมั่ง
จับโป
ยำปูแล้วจะมีกุ้งฝอยมีปูมีกุ้ง
ดักกุ้ง เออดักกุ้ง
กุ้งฝอยดักกุ้ง
ใกล้ละใกล้ได้ใกล้ได้ดักแล้ว
ก็ ก็น่าจะมีอีกหลายคลิปที่ว่าพอได้ดูครับ
บ้านๆอย่างเงี้ย
อืมเอากินยังไงพอ
ครับกุ้งปลาช่อนนะครับ
ก็อย่าง
นี่ไง
กุ้งปลาช่อนนะตัวมีอันเดียวนะครับ
นี่แล้วมาใส่นี้
ตัวมีอันเดียวครับ
เอ
เต่าเนี่ยใส่อ่อนหน่อย
อ
ถ้าตัวเดียวมีสองอันไม่ใช่ปลาช่อนแล้วครับ
อืม
ทางไทย
อืม
นิ่มนวล
หมดแล้วครับปลาช่อนย่างตัวเดียวครับ
เอาลาก็ลาเลย
อี พี หน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่
อี พี หน้าเจอกันใหม่
สามสี่
ถ้าชอบชีวิตเนี้ยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อ่านี่
กดปักตะไคร้
ช่องช่องเราบอกช่องงานกันติดต่อเลยจันวัน
ขึ้นข้างล่างเลยครับ อร่อยอันตราย
นี่ ไปไปวันนี้เราก็สวัสดีกันดีกว่าอ้ำมา
อ่ะ
ไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
<laughs>